สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการใช้ภาษา Java ในการที่จะแปลงข้อมูล จาก Array เป็น String นี้ครับมีการสร้างคลาสพื้นฐานขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะสร้างนะครับตัวแปรที่เป็น string นะครับในบรรทัดที่ 4 นี้นะครับ เราจะสร้าง string ที่เป็น array นะครับ โดยทำให้ object นะครับที่ชื่อว่า obj นั้นทำการเก็บค่าที่เป็น string นะครับ ค่าที่เป็น string ก็คือค่าที่มีเครื่องหมาย double quote นี้นะครับ string ได้ทำการเก็บข้อมูล 1 2 3 4 นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลแบบ string ที่เป็น array เมื่อเราต้องการที่จะแปลงนะครับ string ที่เป็น array ข้อมูลที่เป็น array นะครับให้กับเป็น string ธรรมดา เราก็จะใช้ array.toString นะครับแล้วก็ตามด้วย object ที่ทำการเก็บข้อมูลของ string ก็คือ 1 2 3 4 นี้นะครับจากนั้นเราจะทำการ print ค่าของ string ออกมาที่ output console ตัวนี้นะครับ เมื่อทำการ run เราก็จะได้ค่าของ array นะครับที่ถูกแปลงเป็น string ออกมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นพื้นฐานก็ขอจบลงไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ